ข้อ เจ็ด ครับ The film director เป็นไงฮะผู้กำกับเนอะธรรมดาเป็นผู้อำนวยการใช่ไหม แต่อยู่ในอยู่ในเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์มันต้องเป็นผู้กำกับใช่ไหมอาจจะแปลผู้อำนวยการทุกทีเลยนะ is อะไรสักอย่างเนี่ยนะอะไรสักอย่างเนี่ย as a genius or a standout figure within the realm of filmmaking โอเคฮะไอ้ film director เนี่ยผู้กำกับคนเนี่ยฮะเขา is อะไรดู choice เลยฮะจริงดู choice ไม่ต้องอ่านต่อจริงไม่ต้องอ่านต่อก็ได้นะนะ is อะไรสักอย่างแล้วดู choice มัน choice มันสั้นไง is อะไร is wide regarded อะไรยังไม่โอเคฮะไม่โอเคเพราะอะไรก็ regarded นี่โอเคนะ ed นะ verb ช่องที่สามนะ is regarded as สวยจริงๆอะสวยเลยนะแต่เนื่องจาก regarded เป็น verb ไงใส่ วี สาม จดเข้าไปหน่อยไม่ วี สอง ก็ วี สาม แหละแต่มันเป็น วี สอง ไม่ได้ไงก็มันมี is อยู่ตรงนี้ไง verb to be มันจะตามด้วย วี สอง มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น วี สาม ใช่ไหมนะ is regarded as อย่างเงี้ยถูกมองว่าเป็นเจ้า film director คนนี้เขาถูกมองถูก regard ถูกคิดคำนึงถึงถูกมองว่าเป็นใครเป็น a genius or stand out figure เป็นบุคคลที่สุดแสนจะ genius เป็น figure คือเป็นคนอ่ะเป็นคนที่โดดเด่นอ่ะผู้คนที่โดดเด่นประมาณเนี่ย stand out โดดเด่นอ่ะอันนี้ไม่โอเคเพราะนี่เป็น verb ใช่ไหมสิ่งที่จะขยาย verb ได้มันเป็น adverb สิฮะมันต้องเป็น adverb นี่มัน wide เป็น adjective มาขยายไม่ได้เนี่ยต้องตัดทิ้งนะฮะส่วนข้อ B boy ครับ widely นี่ไง adverb ข้อนี้โอเคฮะแต่ตรงนี้มันไม่โอเค regard เป็น verb ช่องที่หนึ่งเป็นไป verb มันอยู่นี่มี verb to be อยู่นี่มันจะมา regard ได้ยังไง verb to be นี่มันต้อง verb ช่องที่สามตัดทิ้งฮะไอ้ข้อนี้ regard เติม s มันก็อาการเดียวกับแบบเนี้ยอาการเดียวกับตัวใน verb ช่องที่หนึ่งอ่ะแค่ verb ช่องหนึ่งมันเติม s อ่ะโจทย์ตั้งใจจะหลอกเราอ่ะเนี่ย film director คนเดียวกันนึกว่า regard เติม s ไหมไม่ได้ฮะนี่ผิดทั้งตรงนี้นี่ก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดเลยผิดมหันต์เลยข้อเนี้ยนะฮะส่วนข้อ D dog เนี่ยโอเคนี่ถูกหมดเลยฮะเนี่ย is regarded นี่ ed verb ช่องที่สามจดไว้นะฮะ วี สาม เนอะชัดเจนฮะชัดเจนครับแล้วก็ widely นี่ไง adverb ไง adverb ขยายคำนี้ไง regard ยังไงเหรอเขาถูก regard ยังไงเหรออ๋อถูก regard อย่างกว้างขวางนี่ไง adverb ไงอย่างกว้างขวางว่าเป็นอะไรเป็น genius เป็นเป็นอัจฉริยะใช่ไหมแล้วก็ stand out figure เป็นบุคคล figure แปลว่าบุคคลก็ได้เนอะตัวเลขก็ได้หลายความหมายตัวเลขรูปร่างก็ได้นะนะ good figure แปลว่า sales figure ตัวเลขยอดขายก็ได้รูปร่างก็ได้นะครับแปลว่าหุ่นนั่นเองรูปร่างตัวเลขใช่ไหมเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ใน stand out figure เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นอะไรก็ว่าเราจะแปลนะ stand out ที่โดดเด่น within the อันนี้ไง realm นี่ไงใน area ไง within the domain นี่คำเนี่ยสวยเหลือเกินเนี่ย the domain เห็นไหม เห็นไหม within the domain นะครับ the realm ใช่ไหม area ใช่ไหม of film making ธุรกิจการการสร้างภาพยนตร์นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงไหนเพิ่มเติมไหมหลักการแบบนี้ verb to be บวก verb ช่องสามเขาเรียก passive โครงสร้าง passive เนอะเรื่องนี้ไม่ทราบไม่ได้นะฮะ passive voice นะครับโครงสร้าง passive voice เป็นยังไงฮะหน้าตาก็ verb to be ใช่ไหม verb to be นะครับบวกบวก verb ช่องที่สามเนอะจะเคาะบรรทัดนิดนึงโอเคนะโครงสร้างคือประธานถูกกระทำนั่นเองโครงสร้างคือประธานถูกกระทำนะครับ verb to be บวก วี สาม จะเป็นตัวไหนขึ้นอยู่กับ verb tense สิบสอง tense เอาให้ชัวร์นะครับกลับไปท่องมาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะทั้ง สิบสอง tense มันสามารถทำเป็นโครงสร้าง passive ได้อยู่แล้วนะฮะ passive คือ verb to be บวก วี สาม เนอะนะครับแล้วก็ดูตรงนี้นิดหนึ่งที่ต้องเพิ่มเติมดูตรงนี้หน่อยนะฮะคำว่า stand out นะครับคำที่สามารถใช้แทนกันได้เนอะ remarkable ฮะ remarkable นะครับ except exceptional จดไว้ให้หมดเลยนะฮะ exceptional นะฮะ stand out remarkable exceptional นะครับ prominent แล้วก็ distinctive นะ distinctive figure คำเหล่านี้ทั้งหมดเลยแปลว่าโดดเด่นเนาะใช้แทนกันได้นะฮะ stand out stand out figure remarkable เนี่ย remarkable ที่ที่สะดุดตานี่ไง exceptional คือยอดเยี่ยมคำนี้สวยนะข้อสอบชอบเอาคำนี้มาหลอกเรานะไม่ได้เกี่ยวเลยกับยกเว้นเลยนะฮะไม่ได้เกี่ยวเลย exceptional เนี่ยบอกว่าสุดยอดนะโปรดีเลิศประเสริฐเลยคำนี้ exceptional นะสุดยอดเลยนะ prominent โดดเด่น distinctive นี่ก็โดดเด่นคล้ายๆกันแทนก็ stand out โอเคนะครับฝากคำนี้ไว้หน่อยนะครับ exceptional คือโดดเด่นนะแปลว่าเจ๋งมากสุดยอดมากนะครับ within the realm within นี่คือภายในนี่ไง within the realm ภายในแวดวง the field ใช่ไหม domain ก็ field ใช่ไหมอ่า in the field in the domain อะไรก็แล้วแต่เห็นไหมเนี่ยภายในในในเรื่องราวของในแวดวงของ film industry นั่นเองอุตสาหกรรมการผลิตภาพยนตร์ film making business แล้วแต่จะพูดนะมันพูดได้หลายแบบเนาะโอเคนะได้นะคงจะประมาณนี้ widely เป็น adverb บอกไปแล้ว ตอบข้อนี้เนาะอ่าอันนี้เนาะนะครับ adverb ขยาย verb ช่องที่สาม verb to be อยู่นี่โอเคถูกต้องครับ
ไม่ยากเลย วิธีการใช้คำศัพท์ collocation นะครับประกอบ phrasal verb คู่กับพวก preposition ทั้งหลาย แล้วก็เรื่องของการใช้ไวยากรณ์ต่างๆ เรื่องของ verb tense นะครับเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆต่างๆ ประกอบเป็นตัวโครงสร้างไวยากรณ์มันที่ใช้ในการทำข้อสอบ พวกนี้ทำให้เรา up คะแนนได้ง่าย up ได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple นะครับแล้วเจอกันครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ